เมื่อวานนี้ภาพที่คนไทยทั้งประเทศได้เห็นแล้วก็ได้ร่วมภาคภูมิใจนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ ซึ่งก็มีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับในการแข่งขันกีฬาเรือใบของทีมเรือใบ เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ทีมชาติไทยนะครับ ที่มีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ เมื่อวานนี้นะครับ ทางพระลานรายงานว่าเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทีมเรือใบ เอส เอส แอล สี่สิบเจ็ด ทีมชาติไทย ได้เข้าร่วมการแข่งขันเรือใบในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม รอบชิงชนะเลิศนะครับ ร่วมกับนักกีฬาจาก สี่ ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และเมียนมานะครับ ซึ่งผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่านักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ก็ สามารถที่จะเก็บสะสมคะแนนและการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้ ก็ทำให้ทีมชาติไทยสามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้มาได้เป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเมื่อวานก็มีภาพที่คนไทยหลายคนดูแล้วก็ประทับใจนะครับ เป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินนะครับ ไปส่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนี่ครับ ที่ทีมงานของเราเอาขึ้นบนหน้าจอ Facebook Live ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่ ดูทาง YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าสะดวกช่องทางไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ รวมทั้งการแข่งขันเมื่อวานนี้ก็เป็นที่ตื่นเต้นนะครับของผู้ชมผู้เชียร์กีฬา และที่สำคัญหลังจากเสร็จการแข่งขันแล้วนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จพระราชดำเนินไปทรง มอบเหรียญรางวัลนะครับ ให้กับนักกีฬาที่เขาร่วมการแข่งขัน พร้อมทั้งเสด็จไปที่แท่นรับเหรียญรางวัลเพื่อทรง ถ่ายรูปนะครับ ภาษาง่ายๆนะครับ เป็นการฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกันกับคณะนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็เป็นภาพความประทับใจ ส่วนทางด้านของสรุปเหรียญกีฬาซีเกม ล่าสุดนะครับ ที่ทางผู้จัดงานนะครับได้มีการเผยแพร่ออกมานะครับ ไทยยังคงเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้อยู่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหรียญทอง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญเงิน เก้าสิบสาม เหรียญทองแดง ตามมาด้วยอินโดนีเซียอยู่ลำดับที่สองนะครับ แปดสิบ เหรียญทอง เก้าสิบสอง เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสอง เหรียญทองแดง ลำดับสามเป็นเวียดนาม เจ็ดสิบสอง เหรียญทอง เจ็ดสิบสอง เหรียญเงิน และ เก้าสิบเก้า เหรียญทองแดงครับ รายละเอียดตามที่ปรากฏบนอินโฟกราฟิกนะครับ ที่ทีมงานของเรานำขึ้นสู่หน้าจอใน Facebook และ YouTube ของ Smart Radio Thailand นะครับ มาดูกันได้หรือจะไปดูย้อนหลังได้เช่นเดียวกันครับ